เดี๋ยวขอเล่าแวบหนึ่งแวบเดียวแวบเดียว
อ่ะได้เราได้
คืออย่างนี้ มันมีเคสหนึ่ง call center สมัยนี้มันเป็นยังไงรู้ไหมพี่มัน
ยังไงฮะ
เขมรมันไม่มีอยู่แล้วมันโดนไล่กันบ้างอะไรก็ว่าไป
ครับ อืมอืมอืม
แต่มันเปลี่ยนครับมันเปลี่ยนก็คือ มันเหมือนกับไปเจาะเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายของโฮมโปรมั่งบริษัทต่างๆบ้าง
อืม
ล่าสุดก็คือมีเคสหนึ่ง น้องนักศึกษา มหาวิทยาลัยนะครับ โดนโฮมโปรแจ้งมาว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านเนี่ย ดำเนินการแล้วก็ได้ส่วนลดแล้วก็ตีเงินคืนมา
อ่า ครับ
พอมันตีเงินคืนมาปุ๊บ มันก็บอกว่าอุ๊ยโอนเงินเกิน
อืม
พอโอนเงินเกินเสร็จ น้องนักศึกษาก็เลยเข้าใจว่าต้องโอนกลับคืนไป
อืมอืม ฮะฮะ
ก็สแกนครับสแกน QR code
ครับ
เป็นสแกน QR ขึ้นคำว่าอะไรรู้ไหมพี่โฮมโปรด้วย
ว่า คือเหมือนเลยเหมือนของจริงเลย
เหมือนของจริงเลยแบบ อุ้ยตายแล้วเป็นของจริงเลยเดี๋ยวนะต้องคำว่าคำคดีก่อน
อ่า
คดี
คือพวกนี้มันเนียนมากนะคุณผู้ชมอันนี้เตือนกันนะเพราะว่าโดนกันเยอะ
ครับ
โดนกันเยอะจริง
คือสแกนเข้าไปเสร็จเดี๋ยวผมให้ดูบาร์โค้ดแหมมันติดจุดบาร์โค้ดอยู่ตรงไหนเนี่ย
ๆฮะ คือมันเหมือนเลยใช่ไหม
มันเหมือนแบบอยากให้เห็น
มันเหมือนเป๊ะเลย
แต่ว่าแต่ผมถามนิดนึงโชว์บาร์โค้ดจะโดนฟ้องไหมเนี่ยบาร์โค้ดปลอมมันเป็นชื่อบริษัทเขาอะเนาะ
ฮะ
เอางี้โอเคไม่โชว์ดีกว่าพอสแกนบาร์โค้ดเข้าไปเสร็จ ก็ เงินหายไปเลยดูดไปเลย
อืมอืมอืม
เข้าไปปุ๊บกดเลขตามที่เจ้าหน้าที่บอก
ครับ
เงินดูดเข้าไปเลย 50,000 บาท
อืม โอ้
พรวงในบัญชี
ฮะ
ไอ้น้องนักศึกษาก็ตกใจก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักพอไปแจ้งเสร็จตำรวจก็บอกว่าคุณกลายเป็นบัญชีม้า
อ่า อืมเฉยเลย
เพราะอะไรเพราะมันไปหลอกบัญชีอื่นก่อนเจ้าอื่นแล้วโอนเข้ามาก่อน
ครับ อ่า ฮะ
แล้วให้สแกนทีนึงโอนไปครั้งใหม่ทีนึง
อ่า
แล้วคราวนี้จะเป็นยังไงพอกลายเป็นบัญชีม้าแบบไม่รู้ตัว
ครับ
โรงพักก็ต้องส่งเรื่องไปกว่าจะสืบกว่าจะสอบเพราะว่าเขาจะโดนล็อกจากอีกบัญชีหนึ่งคือ 01441 0 ฮอตไลน์ก็สั่งล็อกพอล็อกเสร็จ
อืมอืมอืม
สมมุติว่าพี่เคนโดโดน
อืม
อยู่จังหวัด มหาสารคามมาวีธรรมราชอะไรก็ว่าไป
อืมอืมอืม
น้องนักศึกษาอยู่กรุงเทพ จังหวัดพี่ก็จะต้องสั่งล็อกน้องคนที่ใช้บัญชีอะไรไม่ได้เลยและอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องที่ชื่อจดทะเบียนอะไรก็ตามทั้งหมดโดนล็อกหมดเลย
ครับ อืม
นี่คือกฎหมายใหม่
ครับ
เสร็จปุ๊บทำยังไงพี่รู้ไหมว่าการที่กว่าจะยื่นเรื่องสอบปากคำกว่าจะปลด
ก็จะไปปลดอ่ะ
6-7 เดือน8 เดือนนู่น
ใช่เพื่อนผมก็โดนแบบนี้เลยเป็นนักธุรกิจด้วยนะ
อ่ะ ครับ
นะฮะอยู่ดีๆอ่ะโดนล็อกอย่างนี้แหละ
เอ้า
แล้วไม่ได้กระทำความผิดอะไรใดๆเลยกว่าจะไปยื่นนะฮะในระบบราชการเนี่ยครึ่งปีไม่ได้ปลดเลย
โอ้โห
เนี่ยคือปัญหานะ
นี่คือปัญหา
ที่ ที่หนึ่งคือมันหลอกอ่ะมันหลอกจริง
ครับ
แล้วดันถูกล็อกจริงทั้งที่ไม่ควรจะถูกล็อกแสดงว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยไม่ทัน
นี่
ไม่ทันมิจฉาชีพหรือเปล่า
ไม่พิธานวิชาชีพ
เพราะว่าไปล็อกบัญชีประชาชนที่ไม่ได้กระทำความผิด อันเนี้ยหลายคนอ่ะเคยมาบอกผมนะว่า
อืมอืม
เนี่ยมึงอยู่ดีกูโดนล็อกเฉยเลยกูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยอย่างโดนอย่างที่คุณบอกนี่แหละนะอยู่ดีกลายเป็นบัญชีม้าเฉยเลยเพราะมันโอนมาหลายทอดใช่ไหม
เนี่ย ครับครับ
กลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำกระทำความผิดแต่บัญชีเราถูกล็อกเสียหายทางธุรกิจไม่สามารถเอาเงินออกมาได้ต่างๆนานา
อืม
อันนี้มีคนโดนเยอะก็ต้องขอวิงวอนนะฮะหน่วยงานรัฐต้องทั
ต้องแก้ไขยังไง
นและแก้ไขพวกมิจฉาชีพพวกนี้เพราะมันไปไกลมากแล้ว
เพราะเวลาโดนบัญชีล็อกเนี่ยแล้วเขาใช้ชีวิตไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ฮะ เสียเครดิตอีก
แล้วมันพังคืออะไรน้องต้องเดินทางไปโรงเรียนจ่ายน้ำจ่ายไฟใช้เวลากี่เดือนนี่คือเรื่องที่ผมมารับเขารับมาร้องเรียนผมว่า
ใช่ ครับ
จะทำยังไงผมก็เลยบอกว่าต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือหนึ่งเลยตำรวจ
อืม อืม อืม
สองนะครับว่าคุณทำสำนวนเสร็จหรือยังตำรวจก็เข้าใจว่างานแน่น
ครับ อืม
ผมไปถามโรงพักโรงพักก็ตุกติ๊กตุกตักจนแบบไม่อยากพูดชื่อสอนอ
อืมอืมอืม
วันนี้ก็ได้คุยผู้กำกับท่านก็น่ารักท่านก็เลยสั่งการลงไปก็เลยวันนี้ได้สำนวนเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่า
สอบปากคำเรียบร้อยแล้วก็ส่งต้องส่งสำนวนไปที่จังหวัดนั้นอีก
ครับ
แต่ประเด็น มันมีอีกมุมหนึ่งผมก็ไปถามตำรวจที่เขาเป็นไซเบอร์เขาก็บอกว่าไม่ต้องส่งถ้าเขาคุยกันจบแล้วก็เอาเลขคดีนี้มาใส่โรงพักโรงพักก็ส่งกลับไปที่ศูนย์ฮอตไลน์ได้เลย
อืม อืมอืม อืม ครับ
แค่นั้นเอง แต่เนี่ยนี่คือความเพราะถ้าเกิดว่าส่งไปจังหวัดนั้น
อืม
โรงพักก็จะส่งไปที่ภูธรจังหวัด
อืม
ภูธรจังหวัดส่งไปที่ ผู้การภาคภาคส่งเข้าตลอีกโอ้โห
อ่า หลายขั้นตอน
นี่คือประเทศไทย
ขั้นตอนเยอะเหลือเกิน
ถูกต้อง
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นในข่าวที่
ภาษีเก็บครบขั้นตอนเยอะเหลือเกิน
ถูกสิ่งที่ผมมองเห็นที่คุณชนทัศน์พูดนะคือหนึ่งเราอ่อนประชาสัมพันธ์เรื่องมิจฉาชีพมาก
ครับ
ทั้งที่เรามีงบประมาณนะฮะหน่วยงานต่างๆที่จะต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับรู้น้อยมากส่วนมากเป็นแค่เพจของหน่วยงาน
อ่า ครับ
แต่การที่จะต้องแบบสมมติต้องทำรายการขึ้นมาจะต้องมีอีบุ๊กหรือใดๆก็แล้วแต่ที่สามารถส่งให้ประชาชนได้รับรู้ว่าตอนนี้ไอ้พวกมิจฉาชีพมัน
ครับ
up level ไปขนาดไหนแล้ว
โอ้โหมันมาไกลแล้ว
วันนี้ผมได้รับข่าวข่าวหนึ่งเหมือนกันคุณเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบโอนไปโอนมาจนกลายเป็นบัญชีม้าใช่ไหม
ครับ คือมันเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเกิดตำรวจที่โรงพักที่ผมไปคุยเขาบอกว่า
ฮะ ครับ
มันเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆตอนนี้กำลังเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆ
อืม อ่า
คือมันไปเจาะไปเรียกว่าไปแฮ็ก
ฮะ
พวกการสั่งซื้อออนไลน์ต่างๆที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆ
ครับ ฮะ
แล้วมันก็โอนเงินกลับมาให้เลยแต่โอนเงินจากคนอื่น
อ่า ฮะ
ที่มันไปหลอกเหมือนกัน
ครับ
นี่แหละ
ใช่ ผมส่งภาพเพจหนึ่งไปให้แล้วใช่ไหมครับเอาขึ้นมาก็ได้นะ ไหนๆก็พูดเรื่องมิจฉาชีพแล้วนะครับ
อืม
มันมีขบวนการแบบนี้ด้วยเดี๋ยวนี้นะก็คือการแนะนำกันให้ไปสแกนม่านตาแล้วได้เงิน
ครับท่านครับพี่ อืม
นี่ตำรวจสอบสวนกลาง
อ่า
สแกนหน้าพอทนตอนนี้มันให้สแกนม่านตาแล้วนะเว้ย
ไอ้ยา
รู้หรือไม่การสแกนม่านตาเพื่อแลกเงินค่าจ้างไม่ต่างกับการเอาบัญชีธนาคารของเราไปให้ผู้อื่น
อืม
ตอนนี้มันมีการแชร์เยอะมากว่ามีหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ให้เราไปสแกนม่านตาเพื่อแสดงตัวตน
ครับ
แล้วสมมติว่าผมชวนชนทัศน์เนี่ยผมจะได้ค่านายหน้าในการชวนด้วย
อ่า
นะฮะสมมุติว่า ให้100อย่างเงี้ยผมไปชวนมาให้มาสแกนม่านตาผมก็ได้ค่านายหน้า
ครับ อืม
แต่สุดท้ายคุณอย่าไปสแกนม่านตาให้กับใครเพราะม่านตาของมึงอ่ะคือธุรกรรมของมึงทั้งหมด
ถูกต้อง
ม่านตาเราเนี่ยคือธุรกรรมทั้งหมดสแกนลายนิ้วมือ
อืม นี่
ยังว่าแย่แล้วนะ
สแกนยังไง
แต่ไปโดนสแกนม่านตาอันนี้คือเขาดูดเอา
ตาเล ตาเล
ใช่เขาดูดเอาข้อมูลทั้งหมดอะไปได้หมดเลยนะ
ครับ อ่า
เขาดูดไปได้หมดเลยทุกคน แม่งเดี๋ยวนี้แบบ มิจฉาชีพมันไปไกลมาก
นี่ปิดชื่อบริษัทก่อน สแกนอย่างนี้เลย เดี๋ยวโดนฟ้องไงปิดชื่อบริษัทก่อนนี่สแกนอย่างนี้เลยสแกนปุ๊บเงินไปปั๊บ
ทันที
ทันที แค่นี้เอง
ไปตั้งตามห้างสรรพสินค้าดัง ๆ
อ่า
<laughs>
อ๋อ
โชว์ QR code ไม่ได้นะฮะ
TikTok ผมรัก
เดี๋ยว
TikTok ผมรัก TikTok
ต่อเขาว่า
ผมรัก TikTok
เราก็เตือนกันครับ
อ่า
ช่วงชนทัศน์กับเคนโดเนี่ยก็จะเอาพวกแบบ
เตือนภัยสังคม
ภัยสังคมพวกนี้มาเตือนกันมาพูดกันเพราะว่า ทุกการพูดผมมั่นใจว่าแม่งต้องมีคนรอด
อ่า
เพราะถ้าไม่พูดมันจะไม่รอดเนื่องจากว่าประชาชนอ่ะเขาเข้าถึงข้อมูลไม่ค่อยได้อ่ะกับไอ้เรื่องแบบการโกงกันออนไลน์หรือว่าไซเบอร์อะไรต่างๆเนี่ย
<laughs> อืม
ประเทศไทยอ่อนเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องนี้มากทั้งที่ในข้อมูลนะคนโดนหลอกออนไลน์วันละ70ล้าน
อ่า โอ้โห
วันละ70ล้านนะปีหนึ่งประมาณ 7-8 หมื่นล้านนะที่ต้องเสียออกไปนอกระบบแต่
นี่
เรายังไม่มีโครงการใดๆเลยอ่ะถ้าเกิดว่าคุณจะต้องดันโครงการเป็นนโยบายอะไรต่างๆนานานะคุณชนทัศน์นะ
ครับ ครับครับ
ผมขอนโยบายเรื่องของการให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลของพวกหลอกออนไลน์เนี่ยให้มากที่สุด
อืม
ชูเลยคุณจะทำเป็นคู่มือเป็นอีบุ๊กหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่
โอ้โห ห้ามเอาลอกเลียนแบบนะนโยบายนี้ของคุณเคนโดเขานะเดี๋ยวเขาจะเอาไปใช้นะไม่ได้นะเอ้ยนโยบายนี้ดี
ใช่ คือเพราะอะไรประชาชนโดนหลอกวันละ70ล้านประเทศชาติยังทนได้เหรอ
อ่า
ทนไม่ได้แล้ว
ทนได้ไหม
ประชาชนทนไม่ได้แล้ว
ทนได้ไหม
เออเอาเฮ้ยทนได้ไหมเอานั่งนิ่งเลยเฮ้าก้มหน้า
ทนได้ไหมทนได้ไหมไม่
เราไม่ทน
ม
เราไม่ทัน
นเป็นตัวเลขที่น่าตกใจจริงๆตัวเลขมันน่าตกใจนะ
เนะ ทนได้ไหม เอาพูดหน่อยดิ
อ่ะวันละ 70ล้านเนี่ยตำรวจไซเบอร์ทำงานทันไหมไม่มีทางทันประชาชนเนี่ยเข้าสู่การแจ้งก็แจ้งไปเถอะกว่าจะได้รับความยุติธรรมก็รอกันเป็นปี
เอา ครับพี่ ไม่ทัน ครับ อืม
แต่ทำไมเราไม่ให้ความรู้ประชาชนเพื่อที่จะไม่เป็นไอ้70ล้านตรงเนี้ยต่อวัน ให้ความรู้ดีกว่า ไปแจ้งความอะ
ครับ
ตำรวจจะได้สบายเจ้าหน้าที่จะได้สบายขึ้นไม่ต้องมานั่งทำคดีโดนหลอกโดนโอนอะไรต่างๆนานาสุดท้ายประชาชนคนไทยนะ
อืม อืม
ขาดความรู้เรื่องของมิจฉาชีพมากเกินไป
คือตอนเนี้ยมันมีการสำรวจมาครับสมมุติว่า คนดีหนึ่ง10%อย่างนี้ก่อนนะ
อืมอืม
หรือเอาเงี้ยคนดี100%วันเนี้ย วิชาชีพอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ ในการเข้ามา
ใช่ แล้วมันง่ายแต่ผมอะสามารถเป็นมิจฉาชีพวันนี้ได้เลยนะเพราะกูรู้มากมายเรื่องของออนไลน์
<laughs>
ผมสามารถเป็นมิจฉาชีพได้เลยนะวันนี้
ความหมายคือ
คือใครก็ลุกขึ้นมาเป็นมิจฉาชีพได้อะ
ความหมายคือ
ถ้ามันชั่ว
ความหมายคือกลายเป็นมิจฉาชีพโดยไม่รู้ตัว
เอาจริง อืม
ครึ่งหนึ่งเต็มๆสมมติ100คนอาจจะเบอร์แปลกอะไรโทรมาอาจจะไม่รับแต่อีกครึ่งหนึ่งเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม อืม เออ
นี่คือความเป็นจริง
แล้วคุณดูนะเดี๋ยวนี้แอปกู้ตังอะ
ครับ
แอปกู้ตังที่กดเข้าไปง่ายๆแล้วก็แบบมันโอนง่ายๆไวๆอะ มีเยอะแยะมากมายนะครับพวกที่แบบเอาเงินมาฟอกหรือเอาเงินมาทำเป็นแอปกู้ตัง
อืม อ๋ออีกอ่า
แล้วก็กดไปแล้วก็ให้กู้ง่ายๆสุดท้ายไม่คืนปุ๊บเนี่ยโทรมาอิทธิพลใส่ข่มขู่ต่างๆนานาเนี่ยประชาชนคนไทยก็ตกเป็นเหยื่อของไอ้แอปกู้เงินพวกนี้เยอะมากเหมือนกัน
คือตอนจริงแล้วเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งที่ติดตามพี่เคนโดตลอดคือพี่เคนโดสร้างความตื่นรู้และมีข่าวใหม่ๆเรื่องใหม่ๆมาให้ประชาชนแบบต้องระมัดระวัง
คือคิดดูว่าผมรู้จัก คนหนึ่งเนาะคนหนึ่งเขาก็แบบเอ้ยคุณเคนโดมีปัญหาเรื่องเนี่ยแอปกู้เงินเนี่ยเพราะว่าถูกแบบกรรโชกนะฮะถูกข่มขู่ต่างๆนานาแล้วมันก็จะเอาโปรไฟล์ไปแขวน
อืม ครับครับ ครับ ครับครับ
นะฮะเพื่อให้เขาอับอายแล้วก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกไม่ต้องจ่ายจ่ายแม่งทำไมไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายมันหรอกเขาบอกว่าถ้ามันไม่จ่ายเนี่ยมันจะโทรหาคุณเคนโดนะเอ้ามันจะโทรหากูได้ยังไงมันมีเบอร์กูได้ไง
อืม เออ
นะผมก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะโทรไปหาคนรอบข้างทั้งหมดเลยปรากฏว่าวันต่อมาโทรหากูจริงๆสวัสดีค่ะรู้จักคุณชนทัศน์ไหมคะ
เออ ครับ ไอออนไลน์อะไร อย่างนี้เลย
เฮียกูบอกเท่านี้เลยว่าเฮียมึงรู้ได้ยังไง
เออไวชิบหายเลย
เบอร์จากเครื่องเราไปนี่ก็โดนค่ะ
มันดูดเบอร์จากเครื่องเราไป
ล่าสุดรายการผมออกรายการพี่หนุ่มผมกระแสพี่หนุ่มบอก กูก็โดนโทรมาในรายการเลย
ไม่ใช่แต่มันรู้จักกูได้ยังไง
เออ
มิจฉาชีพโทรมาจากแม่งไม่รู้โทรมาจากไหนปอยเปตหรือที่ไหนก็ไม่รู้ แต่แม่งโทรเข้าเบอร์กูแล้วก็น้ำเสียงแบบสวัสดีค่ะรู้จักคุณชนทัศน์ลุยครับไหมคะ
เออ เออ
เอ้า ผมก็บอกกูไม่รู้จัก
เออ
ทำไมจะไม่รู้จักคะคุณเพิ่งโทรหากันค่ะ
เอา
เอาอีเหี้ยรู้ด้วยว่ากูเพิ่งโทรหากัน
เออ
ผมก็เถียงมันอีกนะ
เออ
รู้ได้ว่าโทร
เออ
ก็ข้อมูลมันบอกเมื่อวานนี้คุณโทรหาเขาแล้วคุณก็มีรายชื่อที่ติดต่อเขาด้วยเฟซบุ๊กคุณก็กดไลค์กันค่ะ
โอ้โหอย่างนี้เลย นี่
เนี่ย
เดี๋ยวนี้วิชา
นี่ตกใจมาก
เออ
คือมันรู้หมดเลยว่าโซเชียลเราไปผูกกับใครสมมติชนทัศน์ไปกู้นะ
อ่า
แล้วคนชนทัศน์ไม่จ่าย
อืม
มันโทรจิกเคนโด
เขาจะ
มันโทรจิกหนิงใครก็ได้ที่ชนทัศน์รู้จัก
อ่า อ่า
มันมีเบอร์ทุกคน
มันมีเบอร์ทุกคน
และรู้ประวัติทุกคน
<laughs> อย่า
เนี่ย
น่ากลัวพี่
ทำไม เจ้าหน้าที่ทำอะไรพวกนี้ไม่ได้มัน
ประสบการณ์ตรงค่ะ ถือโทรศัพท์อยู่ดูดเงินไปเฉยเสร็จปุ๊บโทรมาเลยว่าเราเป็นหนี้40,000ตรงเลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมโดน
อ่า อ่า
ตรงนี้ปัญหาคืออะไรในฐานะที่เราอ่ะอยู่ในการดูแลประชาชนน่ะ
ผมมองอย่างนี้นะครับปัญหาหลักๆคือการต้องสร้างความตื่นรู้คือการสื่อสาร
อืม
วันนี้ทุกโรงพักบางโรงพักก็ยังไม่ค่อยเก่งในการสื่อสาร แต่เราต้องมีการฝึกอบรมของเจ้าหน้าที่ด้วยหรือว่าอาจจะเป็นให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมหาลัยต่างๆโรงเรียนต่างเอาเด็กวัยรุ่นเนี่ยมาอบรมแล้วก็มาเป็นเขาเรียกว่า
อืมอืม
ประชาสัมพันธ์ประจำโรงพักหรือประจำพื้นที่เพื่อสร้างความตื่นรู้จริงๆแล้วเนี่ยเราเหมือนการเป็นมวลชนจริงๆนะ
อืม อืม
เอาเด็กเยาวชนเราเนี่ยแหละมาช่วยกันเองแล้วก็มาปกป้องกันมาสร้างเกราะคุ้มกันกันมันจะดีกว่าพี่เพราะตอนเนี้ยวิชาชีพมันเริ่มแปลงร่างไปเรื่อยๆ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 
อ่าอ่า แล้วที่คุณ
แล้วมันรู้เนี่ยอย่างที่พี่พูดเลยมันรู้เนี่ยมันโทรแป๊บเดียวก็เหมือนกันน้องคนนี้เขาเพิ่งเอาของไปซ่องโฮมโปร
ใช่ เออ
แล้วบอกว่าอ๋อมันมีเรื่องของประกันโบนัสอยู่ต้องโอนเงินคืนมา
อ่า
แล้วมันก็โอนเงินมาจริงๆ
อ่า
แต่โอนเสร็จมันโอนเกินมาต้องโอนกลับคืนมันไปแต่ที่ไหนได้พอสแกนเข้า
ใช่
QR code มันปุ๊บเงินไปเลยเป็นก้อนเลย
ไปเลย แล้วที่เราคุยกันใครจะต้องทำอ่ะ
ก็ต้องเป็น
ใครจะต้องทำอ่ะ
ก็ต้องเป็น
คือต้องฉันเหรอต้องรอให้มีตำแหน่งแห่งหนทางการเมืองก่อนเหรอ
ท่านรัฐมนตรีครับฝากท่านรัฐมนตรีด้วยฮะ
<laughs> ต้องรอให้มีตำแหน่งแห่งหนก่อนเหรอถึงจะ
ท่านรัฐมนตรี นี่ท่านรัฐมนตรีต้องฝากรัฐมนตรีเคนโด
โอ้ยอย่าพึ่งเลยนะฮะแต่ไม่สงสัยไงสงสัยไงว่าปัญหาหลักของประชาชนนะตอนนี้อันดับหนึ่งคือการโดนหลอกลวงทางออนไลน์แต่ผมยังไม่เห็นหน่วยงานไหนเอาจริงจังแบบจริงจังเลยนะเพื่อจะสู้กับไอ้พวกกระบวนการพวกเนี้ย
อ่า อืม อ่า ครับ
ยังก็เห็นแหละว่าทำงานแต่ขอใหญ่กว่านี้เล่นใหญ่กว่านี้จริงจังกว่านี้แล้วทลายพวกนี้ให้ได้เพราะประชาชนเดือดร้อนโดนหลอกทุกวันผู้ประกาศยังโดนหลอกเลยนะฮะผู้ประกาศท่านหนึ่งอะนะฮะผู้หญิงอะออกมายังบอกว่า
ครับ อ่า อ๋ออ่าอ่าอ่า
กูก็โดนหลอกให้ไปทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันไปมีอะไรให้ทำนะฮะค่อยๆไต่อันดับไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ต้องโอนไป แล้วก็สุดท้ายก็โดนหลอก
นี่คือความเรียกว่าอย่าบอกว่าเขาโง่หรือฉลาดหรือใครเป็นยังไง ไม่เจอกับตัวไม่รู้
มันเก่งมากเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วอ่ะ
อืม
จริงๆนะไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย
มาเป็นมิตร
เป็นผู้นำประเทศได้เลยนะ
เออใช่มันมาเป็นมิตรเลย
<laughs> มันเป็นผู้นำประเทศได้เลยนะพวกมิจฉาชีพเพราะว่า
อ่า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 
มันเก่งมาก
เก่งจริงเก่งจริง
มันวางแผนสามารถดูดเอาข้อมูลของคนไทยอ่ะณตอนนี้นะสิ่งที่จะเตือนหนึ่งอย่างก็คือว่าอย่าไปเอ๊ะว่าทำไมเขารู้บัตรประชาชนอย่าไปเอ๊ะว่าทำไมเขารู้จักเบอร์โทร
ครับ
ข้อมูลพื้นฐานของคนไทยกว่า 90% ถูกขายให้มิจฉาชีพหมดแล้ว
อืมเนี่ยแหละมันแล้วมันขายยังไงมันแฮ็กยังไงมันทำยังไง
คือต้องก้าวผ่านนะก้าวผ่านคือ อย่าไปสงสัยว่าเฮ้ยทำไมรู้บัตรประชาชนแล้วคิดว่าเขาเป็นของจริงการรู้เลขบัตรประชาชนมิจฉาชีพ
ครับ
รู้ง่ายมาก บอกได้เลยว่ารู้ง่ายมากไม่ต้องไปสงสัยว่าเอ้ยทำไมรู้อ่ะแล้วก็เบอร์โทรไม่ต้อง
ครับ อืม
นะฮะชื่อพ่อแม่มันรู้หมด
ครับ
ข้อมูลพื้นฐานเหมือนทะเบียนราษฎร์เราอ่ะ
อืม
มันถูกไหลออกไปกับมิจฉาชีพ
ก็ถึงบอกว่านี่คือขนาดออนไลน์นะยังขนาดนี้แต่นี่ขนาดเห็นหน้าเห็นตาชาปนกิจยังหลอกกันแบบเห็นเห็น
อืม อืม ใช่
ยิ่งกว่าผีอีก
มันหลอกเอาเงินคนตายกันเห็นน่ะ
เออ
คือสุดท้ายสังคมเราอ่ะมันจะอยู่ใน วัฏจักรของการหลอกลวงเหรอ เราต้องมานั่งพูด
เออ
เขาเรียกว่าอะไรพูดเรื่องซ้ำๆมาเนาะคุณชนทัศน์เจอกันกี่ครั้งก็แบบว่าเฮ้ยพี่เคนโดมีเรื่องหลอกลวงอีกแล้วพี่เคนโดมีเรื่องหลอกลวงอีกแล้วเมื่อไหร่เราสองคนจะได้แบบพูดเรื่องอื่นที่แบบ
ครับ ครับ
ที่ไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องหลอกลวงอ่ะพูดให้ความรู้หรือใดๆให้มันมีสัดส่วนที่มากกว่าการมาพูดเรื่องการถูกหลอกลวงเพราะการถูกหลอกลวงปัญหาอันดับหนึ่งของประเทศคืออะไรรู้ไหม
อ่า ครับพี่
การให้ข้อมูลกับประชาชนไม่เพียงพอมันเลยถึงมีการหลอกลวง
อืม อ่า
การแก้ไขปัญหานี้ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคือช่วยตั้งคณะทำงานและให้ข้อมูลกับประชาชน
ครับครับ ครับ
ให้มากพอแล้วเขาจะไม่เป็นเหยื่อ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีโครงการในใจผมนะฮะ
ฮะ ฮะ
ก็ ผมเรียนเป็นนักศึกษาด็อกเตอร์มหาลัยมอเกริกพี่คอนโดนี่ก็เรียนด็อกเตอร์มอเกริกอยู่เราก็
ครับครับ <laughs> แอบไปเรียน
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วเราน่าจะจริงๆเราน่าจะคุยกับมหาลัยนะ
ครับ
คือจริงๆมันต้องมีตัวสตาร์ทครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดใช้มวลชนของเด็กมหาลัยทำอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะ
อืม ครับ
สร้างความตื่นรู้แล้วก็ ทำเป็นมวลชนได้ทุกหน่วยโรงพักทุกอำเภออะไรเงี้ยก็จะผมเชื่อว่ามีเด็กวัยรุ่นเด็กมหาลัยทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมแล้วผมเชื่อว่าน้องๆเขาอยากทำนะเหมือนจิตอาสา
อืม
แล้วมันจะทำให้ พวกนี้ลดลง
อืม
ตอนเนี้ยเกิดสงครามเขมร
อืม
แต่ call center มันยังไม่หยุดนะพี่แสดงว่ามันก็ต้องมีอยู่ตรงเครือข่ายตรงจุดไหนอะ ที่มันต้องถล่มอะ
โอ้ย คือจะอะไรมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเขา เขาจะไปถล่มอะไรไอตอนแรกบอกสัญญิงสัญญากันอ่ะกูจะไปเรื่องของระหว่างประเทศละ
อืม เขา อ่ะ
นะฮะไปสัญญิงสัญญากันว่าจะยุติอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็จะปราบปรามคอเซ็นเตอร์ด้วยกันผมมาทุบโต๊ะเลยปึ้ง
อืม อ่า เออ
ทุบหม้อข้าวตัวเองเหรอ
สตอใช่ไหม
ทุบหม้อข้าวตัวเองเหรอถ้ามึงจะทุบอ่ะทุบด้วยนะฮะทุบด้วย
<laughs>
คือ
เออ
ถ้า มีคนหลายๆคนในโลกนี้นะฮะพุ่งเป้าในประเทศของคุณว่าประเทศของคุณเป็นฮับของ
ครับ อืม
call center
อืม
คุณจะทนได้เหรอถ้าเราเป็นคนประเทศนั้นหรือว่าเป็นรัฐบาลประเทศนั้นผู้นำประเทศนั้นเนี่ยเขาต้อง action เรื่องของการปราบเรื่องนี้อย่างเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ไม่ใช่ให้ทั้งโลกอ่ะชี้มาที่ประเทศคุณว่าประเทศคุณเนี่ยมันเป็นประเทศแห่ง
อืมอืม
call center
คืออย่างนี้ฮะไอ้ระบบแปลงเบอร์โทรเข้ามาเนี่ยวันนั้นเนี่ยเกิดเรื่องเสร็จผมก็จะบอกไปถามเจ้าหน้าที่สายสืบของโรงพักที่ผมไปแจ้งเนี่ยบอกว่าพี่เช็คเฟสได้ไหมเช็คจุดที่มันอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ฮะ ครับ
เขาบอกไม่ได้มันต้องส่งเรื่องนู่นนั่นจริงๆแล้วเนี่ยเราควรผมพูดตรงนะควรให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่ในการทำงานอย่างรวดเร็วได้ โอเคมันเข้าใจแหละมันเป็นกฎหมายหนึ่งคือสิทธิมนุษยชนการที่จะไปเช็คเฟซคนอื่นไปดูอะไรเงี้ยมันไม่ได้ แต่ถ้าเป็นวิชาชีพอะมันน่าจะมีข้อยกเว้น
อืม
ว่ามีเหตุนะมีเหตุอันควรต้องมีเรื่องมีราวมีไกลใบแจ้งความปุ๊บ เป็นเสร็จปุ๊บดำเนินการได้เลยอย่างเงี้ยผมว่ามันจะช่วยปรามได้อย่างรวดเร็วเพราะอะไรพอโดนปุ๊บเงินเราไปปั๊บ
อืม
มันปิดบัญชีหรือมันอะไรก็ตามมันก็จะมันเร็วมากอ่ะ
อืม คือเราไอ้ข่าวที่ล่าสุดเนี่ย ที่มันเชื่อมโยง กับสิ่งที่เราต้องตกใจเนาะ
ม่านตา ครับ
การสวมไอ้เลขบัตร13หลักของอดีตหลวงพ่ออ่ะ
โอ้โหนี่ก็เข้าอีก
อันเนี้ยมันสวมกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
แล้วก็เอาเลข13หลักอ่ะสามารถไปเปิดบัญชีได้ด้วยแล้วเราอ่ะไม่ได้ถือเลข13หลักนั้น
คือ ครับ
ไม่ใช่เป็นเลข13หลักของเราแต่เปิดบัญชีแล้วผ่าน
อืม นี่
คืออะไรอ่ะ
คืออาจสมัยก่อนระบบอาจจะหลับหลหลวมแต่ผมเชื่อปัจจุบันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคืออย่างนี้
ฮะ
จุดที่มันพีค พอ หลวงพ่อท่านหนีทหารเสร็จท่านไม่สามารถใช้ชื่อตัวเองได้ก็เอาชื่อคนที่ท่านรู้จักเอาก็ว่าเอเวว่าไป
ใช่
แต่ถ้ามากรอกในใบสุทธิพระ
อืม
ในยุคสมัยนั้นในใบสุทธิพระสามารถแทนบัตรประชาชนได้
อืม
และพอใบสุทธิพระมันได้การรับรองจากสำนักพุทธจากเอกสารประทับตาตุ้ม
อืม อืม
ก็เลยเข้าไปในระบบนั้นในยุคสมัยก่อนนั้นนะ
ฮะ ครับ
แล้วก็เริ่มทำบัญชีแยกมา1 2 3 4
อืม
แต่พอหลังๆมันก็ยากขึ้นแต่หลวงพ่อท่านก็มีมุมอีกมุมหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นมูลนิธิไปเลยออกซ้ายออกขวามันก็ง่าย
อืม ใช่
แต่ที่ปัญหาที่ผมฟังอยู่วันนี้ผมก็ถกกับพี่เคนโดไปอย่างหนึ่งว่าตัวเลขมันจะไปกี่พันมาตอนนี้
คือบิ๊กเต่าบอกว่าก็พันกว่าล้านแล้วนะครับภายใต้พันกว่าล้านเนี่ย มีคนเกี่ยวข้องน่าจะ20บวก
20บวก
20บวก combo set นะครับเพราะว่าเส้นทางเงินน่ะ
อ่า
มันไม่ใช่น้อยๆ
ครับ
และส่วนมากเนี่ยเอาไปทำธุรกิจอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
บริษัทเขาบอกว่าเกิน30-40บริษัท
คือทำไมต้องทำธุรกิจคืออดีตหลวงพ่อคิดอะไรอยู่ทำไมต้องผันเงินไปทำธุรกิจทำไมใครชวนไปทำธุรกิจและคาดว่าไอ้เงินมันเยอะขนาดที่แบบเหลือจนไม่ต้องทำธุรกิจมันเป็นธุรกิจแบบทิ้งๆขว้างๆด้วยนะ
ครับครับครับ
ไม่ได้เหมือนไม่ได้หวังผลกำไรอะไรอ่ะ
คือผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าหลวงพ่อเป็นคนดีสำหรับผมนะแรกๆหลวงพ่อดีมากแต่พอวันวันหนึ่งเงินมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
นะ
ความดีมันอาจจะลดลงนิดนึงและก็นิดนึงลดไปเรื่อยๆเหมือนน้ำเซาะทรายอ่ะ
อืมอืม
แล้ว มันจะยักย้ายถ่ายเทยังไงนู่นนี่นั่น มันก็กลายเป็นเนี่ยดินพอกหางหมูแล้วหลวงพ่อก็ไม่ได้ทันระมัดระวังก็ปล่อยจิตปล่อยใจไปผมเอาตรงเลยเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอหลวงพ่อ
อืม
แล้วก็เคยได้พูดคุยกับท่าน
อืม
แล้วก็ระดมทุนเงินไปบริจาค
อืม
แล้วท่านก็บอกว่าเอ้ยมีโครงการอะไรอยากจะทำอยากจะอะไรก็มาบอกถ้ามันช่วยเหลือสังคม
อืม อืม
อะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นผมก็ยังไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่แต่ถ้าผมมีกรรมป่านนี้คงจะแบบรุบ
ครับ
เรียบร้อย อาจจะเห็นผมเดินแคทวอล์กแดงกองปราบก็ได้
<laughs> เดินกองปราบพรมแดงกองปราบไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาด้วย
คือตอนนี้เรื่องนี้เนี่ยนะมีคนพูดกันเยอะว่าการทำพรมแดงกองปราบเนี่ยไม่ควรทำ
อืม
อ่ะเรื่องนี้ก็เรื่องเข้ากรรมาธิการเลย
อืม
เอ้ยมันจะโยกไปโยกมานะหลายเรื่อง
เออ หลายเรื่อง
คือมันมีการประชุมกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎร ถกเถียงกันว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สอบสวนกลางกองปราบเนี่ยจัดแถวแคทวอล์กแล้วให้เดินแล้วก็ ภาพเขาออกเนี่ยมันสมควรหรือไม่เป็นสิทธิมนุษยชนหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในมุมผมมองว่า ในเมื่อสื่อมันเขาตีความผิดแล้วก็ไม่ต้องเอาเขามาโชว์เหมือนเขาเป็น เหมือนเดินโชว์หรอก
แบบจะเป็นแบบเหมือนแบบว่าเป็น
ไม่ต้องรถโชว์หรอก
human zoo อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบว่าเราได้เห็นเขาเดินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
คือจริงๆแล้วมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วนะคุณชนทัศน์เมื่อก่อนตอนผมทำข่าวแรกๆอ่ะเอาผู้ต้องหามานั่งแถลงข่าวเลยนะ
อืม ฮะ ครับพี่
เอามันนั่งตรงกลางเลย
อ่า อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ผู้ต้องหาเลือกได้นะว่าโอ๊ยฉันไม่อะไรนู่นนี่
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
ก็สิทธิมนุษยชน
สิทธิมนุษยชนอ่าอ่าอ่า
ไม่สามารถเอามานั่งแถลงข่าวได้แต่ไอ้เรื่องเดินพรมแดงกองปราบเนี่ยถ้ามันไม่เข้าประตูนั้นเอาสมมุติเนาะมันจะไปเข้าประตูไหนจริงๆแล้วเราไม่ได้คิดว่า
ครับ ครับ ประตูหลังประตูหลัง
มันเป็นพรมแดงกองปราบหรอก
ประตูหลังนะประตูหลังนะ
คือคิดประตูหน้าประตูหลังไม่ต้องประตูหน้าประตูหลังหรอกนักข่าวอะเขาไว
ประตูหลังนะ <laughs>
นะมึงจะประตูหลังประตูหน้าประตูเข้าประตูไหนนักข่าวเขาตั้งกล้องเขาไวอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ผมว่ามันไม่ได้การแก้ปัญหามันคือสิ่งที่
อ่า อืม
กระทำกันแล้วก็มันก็คือสิ่งที่ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะ
ครับครับ
นะฮะ
ก็อยากให้มองมุมหนึ่งว่าบางทีเนี่ยมันมีทั้งส่วนได้และส่วนเสียผมอ่ะเป็นคนที่มองในมุมสองมุมก็คือหนึ่งไม่ได้เห็นใจผู้ต้องหา แต่ก็อยากรู้สึกว่าก็อยากให้เขาแบบมีสิทธิของเขาบ้างเพราะว่าการที่เอาเขาไปรถโชว์อย่างเงี้ยบางทีอาจจะ เขาอาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจไม่รู้แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ลงรถมาก็ต้องเข้าเลยอะไรเงี้ยก็คือแล้วอย่างหนึ่งเวลาพวกเราเนี่ยเอาจริงๆทุกวันนี้เราทำเรื่องเป็นช่วยคนเนี่ย
ใช่
พอจะไปแถลงที่กองปราบปุ๊บจะต้องโดนไล่ออกนอกรั้วไปเลยเอาไปไกลๆไปไกล
คือกองปราบไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรทนายท่านหนึ่งไปโดนตุ๊บไง
อ๋อ
ไปโดนตุ๊บทางกองปราบก็เลยไม่ให้ฉันเนี่ยพาผู้เสียหายไปกองปราบบ่อย
อย่าพูดชื่อนะว่าใครเขาฟ้องเก่งอย่านะอย่านะ
เออ ไม่ ไปทางกองปราบบ่อย
ทนายท่านนี้ฟ้องเก่งนะ
ก็สุดท้ายต้องไปแถลงข่าวตรงแดนเนรมิตเก่าต้องไปอยู่หน้าถนน
เออ อ่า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 
เนี่ยทุกคนเป็นแบบนี้หมดนะฮะก็จะมีรถเมล์ผ่านไปผ่านมาข้างหลังนักข่าวก็ต้องไปยืนตากแดดตรงนั้นเพราะว่าเขาไม่ให้แถลงที่กองปราบแล้วเพราะว่า
ครับ อืม
มันไม่เหมาะสม
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีตุบตับตุบตับอะไรกัน
แล้วคน200คนเราจะแถลงที่ไหนพี่โอ้โห200เลยนะ
ก็ ไปได้ ผมว่าไปได้
อ่า
ไปได้แล้วมันจะมีพื้นที่ข้างๆว่าไปบ่อยเนาะ
หรือไม่ก็ต้องสื่อสารกันหน่อยคุยกันสนามหญ้าสนามหญ้าสนามหญ้า
มันใช่ มันจะสนามแรกตรงนั้นก็ไม่ได้
ตรงนั้นก็ไม่ได้แล้วค่ะ
ต้องไปแดนเนรมิต
ต้อง ข้างนอกตรงติดถนน
ตรงติดถนน
อ่า
นั่นแหละ
ไม่หรอกจริงๆแล้วคือการสื่อสารหมายความว่าเราต้องแจ้งกับหน่วยงานก่อน คืองี้เดี๋ยวนี้การที่เราจะนำผู้เสียหายไปแถลงเนี่ยถ้ามีการพูดคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยขออนุญาตนะ1 2 3 4เป็นทางการ ก็ได้ตามระเบียบนะก็คือเหมือนการพูดคุยกัน
แต่ที่ว่าไปแล้วได้แน่ๆไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติอันนี้มีพื้นที่ให้เราแถลงใหญ่ใหญ่โตเลยเพราะว่าถ้ากองปราบไม่ให้สมมุติเราไปแบบเราได้สิทธิช่องอื่นต้องได้นะ
อ่า เอามีพื้นที่เลย อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
ทุกคดีต้องได้นะ
ก็นำเรียน พี่ๆสอบสวนกลางทุกท่านนะครับช่วยจัดพื้นที่ให้พี่น้องสื่อมวลชนเขาหน่อย <laughs> ที่แบบเขาอยากจะพาใครไปแถลงให้มันดูเป็นกิจลักษณะและอย่างหนึ่งมันเป็นการที่
ฮะ ครับ
ภาพลักษณ์ที่ดีในการขาย โลโก้เพราะว่าทุกวันนี้ คนไทยอ่ะ พูดตรงๆเลยตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันอ่ะ กองปราบมันคือที่พึ่งที่ดีที่สุด
ใช่
ฉันจะไปกองปราบฉันไปกองปราบนี่เรื่องจริงเลยนะคนไทยเป็นอย่างนี้จริงๆตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ผมยังเด็กๆจนมันทุกคนเลยรู้ว่า
ฮะ ฮะ
ใครเป็นตำรวจกองปราบเนี่ยมันเป็นที่แบบยิ่งใหญ่
อืม
มันเป็นที่แบบน่าเกรงขามมากอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าโอ้โหเป็นความภาคภูมิใจอ่ะฉะนั้นก็เลยอยากให้จัดให้มันไอ้นี่หน่อยเนาะ
ก็มันมี คนที่มาไม่ใช่สื่อไงนึกออกไหม
อ่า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 แฝงตัวมา
มันแฝงตัวได้ซึ่งตรงเนี้ยมันเช็คกันลำบากสมมุติว่า
อ๋อ
ชนทัศน์เคนโดแถลงข่าวแล้วมันมีคนหมั่นไส้เรา
ฮะ
อันนั้นมันมาในแบบว่าเหมือนนักข่าว
อ่าอ่า
คุยไปคุยมามันตุ๊บเราอะ ตุ๊บเราอะกลางวงอะ
อืม
อันเนี้ยทำยังไงซึ่งผมอยู่ในแวดวงของการสัมภาษณ์เขาเรียกไมค์พวงเนาะ
เอาไม่พวง
เขาเรียกไมค์พวงเนี่ย
ครับ
เรารู้เลยว่าแม่งไม่รู้ว่าสื่อนี้มาจากไหนเพราะเดี๋ยวมันมีสื่อเว็บไซต์สื่อเล็กสื่อน้อยสื่อนู่นสื่อนี่เต็มไปหมดมันไม่ได้เหมือน3579เมื่อก่อนที่เราจะรู้ว่าไมค์อ่ะไมค์คือไมค์อะไรนะฮะแต่นี่มันคือมันไม่รู้เลยว่าสื่อนั้นเป็นสื่ออะไรส
ครับ อืม อืม นั่งเฉยๆกดกดกดหน่อยกดหน่อยกดหน่อย
ื่อไมค์เดียวสื่อไมค์พวง
ติ๊กตอกติ๊กตอกอืม
เราไม่รู้เลย
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะ
นี่ดูอะไรอยู่พี่